สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่สายรูดวิ่งนะคะ พี่ๆ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ พี่ๆ อ๋อ ไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ สาวออนจะวางลิงก์นะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ พี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถกดคลิกที่ลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ พี่ๆ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆ ในงวดก่อนเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ หลุดนะคะ พี่ๆ ช่วงนี้เดินไม่ดีนะคะ ก็ มารับชมแล้วก็พิจารณาดูนะคะ ถ้าชื่นชอบ แล้วค่อยตามนะคะ เพราะว่าสะออนก็ คำนวณไปตามสูตรนะคะ ช่วงนี้ก็สูตรเดินไม่ค่อยดีนะคะ พี่ๆ ก็ยอมรับเลยนะคะ ว่าสูตรหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะ พี่ๆ ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ในงวดนี้เนาะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สิ้นเดือนก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เดี๋ยวมารับชมเลขตารางกันก่อนนะคะ พี่ๆ ก่อนมารับชม ตัวเด่นเนาะ ในตารางวันนี้นะคะสาวออนให้ไปนะคะ ก็จะมี เก้า มีแปด มีหก แล้วก็มี สองนะคะ มีเจ็ด มีสามนะคะพี่ๆสำหรับ ตารางในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะ เด่นที่ แปดนะคะ เด่นที่แปดแล้วก็ สองนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในงวดนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ ลองไปเปรียบเทียบใส่กับอาจารย์ท่านอื่นได้นะคะพี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้นะคะสะออนให้วิ่งรูดที่แปดนะคะลาวพัฒนา สำหรับในงวดนี้ก็ตรงกับสิ้นเดือนนะคะพี่ๆก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันเนาะ ขอให้สูตรนี้กลับมาเดินดีนะคะพี่ๆถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็สามารถไปที่บ้านทรัพย์ร่ำรวยได้นะคะพี่ๆลองเปลี่ยนที่เสี่ยงดูเนาะเผื่อเฮงเผื่อปังนะคะ สำหรับตัวที่ สาวออนชอบนะคะในวันนี้ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะพี่ๆถ้าชื่นชอบเราค่อยตามเนาะ ในวันนี้นะคะตัวที่ชอบคู่แรกก็จะเป็นตัวเด่นคู่กันนะคะ แปดสอง แปดเจ็ด แปดหนึ่งนะคะแล้วก็ แปดศูนย์ แปดเก้า แปดสามนะคะสำหรับ แนวทาง หวย ลาวพัฒนานะคะวันนี้ก็จะวงให้หกคู่นะคะพี่ๆก็แล้วแต่ความชอบเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะในสูตรนี้เนาะขอให้สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ กลับมาเดินดีนะคะขอให้ปังๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ